โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเกมที่มีของแถมนะ ก็ตอนแรกว่าจะลงคลิปโดเรมอนนะครับ แต่ว่าโดเรมอนติดลิขสิทธิ์นะฮะ จากประมาณ 2 ชั่วโมง เหลือไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แล้วก็ยังไม่ผ่านลิขสิทธิ์เลยนะ ผมก็เลย ไม่ลงแล้วนะครับ มันลงไปก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ เหลือไม่ถึงชั่วโมงแล้วยังไม่ผ่านลิขสิทธิ์เลยนะครับ งั้นเราจะมารีวิวเกมที่ในร้านผมมีของแถมนะ แล้วจะได้ดูว่าของแถมแต่ละอันนั้นเป็นแบบไหนนะ เกมแรกเราที่เริ่มที่เกมนี้ครับ เกม Eiyuden นะครับ นี่คือตัวเกมนะครับ นี่คือตัวเกมนะ ของแถมเขาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหมุดนะครับ เป็นเข็มหมุดไม่ใช่ดิ เป็นหมุดนะครับ นี่เป็นเข็มกัดอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่แบบนี้นะครับ มี3ตัวละครอยู่หน้าปกนะ นี่นะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับผม เกมที่2ครับ เป็นเกมลูกจิเมนชั่น2นะ นี่ หน้าตาเป็นลูกจิกำลังกลัวผีแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ โอเค ของแถมเขาเป็นที่แขวนประตูครับ อันนี้ไม่ใช่กระดาษนะ มันเป็นพลาสติกแข็งนะครับ พลาสติกแข็งโป๊กเลยนะ นี่ครับ สวยๆเลย อันใหญ่มากครับ เมื่อเทียบกับ ตัวเกมดูดิ ใหญ่มากนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันที่3เป็นเกมเจ้าหญิงพีชนะครับ เกมนี้ครับเด็กผู้หญิงจะชอบเกมนี้นะ นี่นะครับ เกมแบบนี้นะ ก็จะได้เป็นกระเป๋าใส่สตังค์นะ ใส่เหรียญนะครับ นี่มีซิปตรงนี้นะ ด้านหลัง น่ารักครับ สีชมพูนะฮะครับผม อันที่4ครับ เป็นเกมนี้ครับ Demon Slayer แบบเล่นแบบเกมปาร์ตี้นะ ก็คือคล้ายๆกับ Mario Party นะครับ เล่นได้4คนครับ ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะ เล่นได้4คนนะครับ เกมเป็นแบบนี้นะ ส่วนของแถมเป็นสติกเกอร์ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะออกจากตัวซองนะ สติกเกอร์ครับ นี่สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์แผ่นใหญ่นะครับเมื่อเทียบกับตัวเกม นะครับ แผ่นใหญ่ นะครับ สุดท้ายนะครับ เป็นเกม นี่ครับ การ์ด RPG นะ ชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษตรงนี้นะ นี่ เห็นไหมครับ ชื่อภาษาอังกฤษ การ์ด RPG นะครับ อันนี้ผมเอามือสองมาแกะให้ดูนะครับ จะได้เห็นข้างในนะ เป็นตลับเจแปนนะครับ เกมนะ เป็นเกมแนวใช้การ์ดสู้นะครับ แล้วเก็บเวลไปนะครับ ของแถมจะเจ๋งมากนะครับ อันนี้นำเสนอเลย ของแถมเป็น art book นะ นี่ ข้างในนะครับ ก็เป็นภาพตัวละครนะครับ แบบนี้นะตัวละครนะ ตัวละครนะ ตัวละครในเกมนะครับ นี่ เป็น art book สวยๆเลยครับ สวยๆเลยเห็นไหม มีแต่ละตัวมีอะไรมั่งครับนี่ สวยๆเลยนะครับ เห็นหรือเปล่า เห็นนะ นี่ครับ แล้วก็เป็นพวก art ตัวละครอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีพวก อุปกรณ์นี่อุปกรณ์ แล้วก็มีพวก การ์ดในเกมนะ นี่ด่านนะครับนี่ด่าน ผมเปิดแป๊บนึง นี่ครับเป็นพวกการ์ดด้วยนะครับ และที่สำคัญคือแถมซีดีตัวนี้ด้วย ไม่มีขายนะครับ ได้เป็นซีดีเพลงซาวด์แทร็กครับ เป็นปกแข็งหนามาก แล้วก็สวยมากน่าสะสมมากครับ เมื่อเทียบกับตัวเกมแล้วนี่ตลับกับตัวเกมตลับกับตัวของ ใหญ่มากนะครับดู เห็นไหม โอเควันนี้เราก็จบการรีวิวสั้นๆแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าลงคลิปไม่ได้เนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงคลิปเกมให้ต่อนะครับ นะครับโอเค ขอบคุณมากๆนะครับ